สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับขณะนี้ผมอยู่ที่ ช่วงสะพานพระราม 6นะครับที่ข้ามมาจาก ฝั่งพระนครนะครับตอนนี้ฝั่งที่ผมอยู่คือฝั่งช่วงที่จะมุ่งหน้าไปสถานีบางบำรุนะครับวันนี้มีข่าวครับว่า สะพานทรุดนะฮะคอสะพานพระราม 6ทรุดลงไปทำให้รถไฟสายใต้นี่ป่วนเลยนะครับ ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดูแล พื้นที่อยู่กำลังสำรวจนะว่าทรุดยังไงอะไรตรงไหน เดินขึ้นมาก็หอบเหมือนกันนะฮะสูงอยู่ <laughs> วันนี้ครับประมาณ 10:30 น.ครับการรถไฟ แห่งประเทศไทยนะครับโดยนายสถานีบางซื่อได้รับแจ้งนะครับว่าพบโครงสร้างกลางสะพานนะฮะของสะพานพระราม 6 ทรุดตัว ขบวนรถไฟก็ไม่สามารถวิ่งผ่านได้นะครับก็ต้องปิดทางทั้งขาขึ้นและขาล่อง ระหว่างช่วงชุมทางบางซื่อมาบางบำรุนะครับตั้งแต่ 10:30 นแล้วนะฮะแต่ว่าเพิ่งจะ นำเสนอข่าวผ่านช่องทางสื่อต่างๆนะครับทั้งมติชน เมเนเจอร์ออนไลน์ก็มีนะครับ การรถไฟก็เมื่อเช้านะครับก็ทำการขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์แทนนะฮะ ตั้งแต่ช่วง เช้าเลยนะครับ 10 โมงขนถ่ายแทนตั้งแต่ ขบวนรถเร็ว 172 สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ ก็ลงที่บางบำรุเวลาบ่ายโมง 22ล่าช้าไป 169 นาทีว่างั้นโอ้โห ขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์เหมือนกันนะครับแล้วก็ ด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ที่ 32 นะครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพก็ถึงบางบำรุเวลาเที่ยงนะล่าช้าไป 72 นาที ขนถ่ายผู้โดยสารผ่านทาง รถยนต์นะครับ รถไฟขาออกก็ปรับเปลี่ยนนะครับรถไฟขาออก ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ดูแล ตรวจสอบกันอยู่นะครับ เราก็มาตามสถานการณ์ไปในส่วนของรถไฟขาออกนะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนใช้ต้นทางที่สถานีบางบำรุแทนนะครับโดยทำการขนถ่ายผู้โดยสาร มาจากสถานีกรุงเทพนะครับโดยใช้รถยนต์นะฮะสถานีกรุงเทพสามเสนชุมทางบางซื่อนี่ก็ขนย้ายมาที่บางบำรุแทนเลยนะครับโอ้กล้องสั่นเลยมือไม้สั่น ก็มี3ขบวนนะครับ ตั้งแต่171กรุงเทพสุไหงโกลกนะฮะ รถด่วนที่83กรุงเทพตรังนะครับและก็ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ก็ ขนย้ายนะฮะ โดยรถยนต์ ผู้โดยสารก็ราวๆ300คนนะครับใช้รถขนมา นี่เป็นทางรถไฟ ช่วงที่ข้ามมาแล้วนะครับ ชมบรรยากาศสดๆกันเลย รถโดยสารทั้งสิ้นนะก็6คันนะครับที่ ขนผู้โดยสารมาจากสถานี กรุงเทพนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เดินตรวจเช็คอยู่นะครับ ที่เราจะเห็นอยู่ก็คือ เดินอยู่ตามรางนะครับ ช่วงพระราม 6นะฮะตรงกลางสะพานเลยนะครับ ก็เร่งเช็คกันเต็มที่เลยครับ เพราะว่ากระทบหลายอย่างเลยนะฮะ สำหรับสะพานพระราม 6 ที่เราเห็นอยู่นี่ฮะโครงเหล็กแดงๆนี่ฮะก็เป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานแรกของไทยเรานะครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนธันวาคม 2465 นะครับ 465 นะครับ ปีนี้ 2565 นะครับ ก็เพื่อเชื่อมทางรถไฟฝั่งตะวันออกและก็ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ให้ติดต่อกันโดยให้บริษัทเล เอตบริดมองไตเตประเทศฝรั่งเศสเป็นผู้รับเหมาครับ ขณะนี้เราก็ยืนบรรยายอยู่ใต้สะพาน เลยนะฮะแหม เห็นโครงเหล็กสีแดงนี่ก็สวยนะครับต้องยืนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นฝั่ง บางกรวยนะครับนนทบุรี สะพานนี้ก็สร้างเสร็จเดือนธันวาคม 2469 นะครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับให้พระราชทานนามว่าสะพานพระราม 6 แล้วก็โปรดเกล้า ประกอบพิธีเปิดสะพานให้ขบวนรถไฟเดินผ่านข้ามเป็นปฐมฤกษ์ในวันที่ 1 มกราคม 2470 นะฮะ แล้วก็ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 สะพานพระราม 6 ก็ถูก ทิ้งระเบิดนะฮะอย่างหนักเลยนะครับ ช่วงกลางสะพานก็ขาดไปนะฮะเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2488 ก่อนจะมาซ่อมแซมใหม่เมื่อ 2493 อันนี้ก็ฟังแล้วก็ ดูสะพานพระราม 6 ไป ลมเย็นๆนะครับ ฝั่งทางโน้นเราจะเห็นนะ วัด สร้อยทองนะครับ ถ้าย้อนออกไปทางโน้นก็จะเป็น รัฐสภานะครับ อันนี้เป็นวัดวัดก็อยู่ใกล้นะคอนโดก็สวยงามด้วย แหม ฝั่งทางโน้นนะครับที่รถวิ่งอยู่นะเป็นพระราม 7นะครับ เนี่ยเสียงรถไฟเราไม่เห็นนะมันมีเสียงมาแล้วรถไฟสายสีแดงนะครับวิ่งผ่านไปเมื่อครู่แต่เรามองไม่เห็นนะว่ามีฉากกั้นแล้วก็ตัว สะพานกั้นอยู่ อันนี้ก็พาชมนะตัวที่เราเห็นนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็สะพานนี้เคยขาดครึ่งหนึ่งเมื่อปี 7 กุมภาพันธ์ 2488 นะครับ ก่อนจะซ่อมแซมใหม่ปี 2493 ครับ บริษัทเดอร์แมนลองประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็บริษัทคริสเตียนีแอนด์นิวเซนชัยจำกัดจากประเทศเดนมาร์กนะฮะ แล้วก็ซ่อมแซมเสร็จเมื่อ 2496 มีรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสะพานพระราม 6หลังจากซ่อมแซมเสร็จแล้วเมื่อ 12 ธันวาคม 2496 หรือเมื่อ 69 ปีก่อนนะครับ สะพานนี้ก็สร้างตามแบบ แคนทิลิเวอร์นะฮะออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ประกอบด้วยสะพานเหล็ก 5 ช่วงนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะ เอาให้รถยนต์ทุกชนิดผ่านได้นะครับ แต่ก่อนนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นทางรถไฟพร้อมทางเดินเท้า สองด้านนะครับ ตัวสะพานมีความยาวถึง 442.08 เมตรนะฮะแหมมีจุด08ด้วย ข้อมูลนี้จากวิกิพีเดียนะครับ อันนี้มีเรือวิ่งลอดใต้ ทางพระราม 6สะพานพระราม 6สวยงามครับ ปกติผมก็มานั่งถ่ายนะแล้วรถสายสีแดงมาแล้วครับ เสียงดังๆเลย แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นนะครับ ฟังผมพูดไปเรื่อยๆแล้วกัน มั่วตัวไปหมดเลย ขนาดความกว้าง 10 เมตรนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล 10 เมตรนะฮะ เรือขนาดธรรมดาสามารถลอดผ่านได้ เมื่อมีการก่อสร้างสะพานพระราม 7 เสร็จแล้วนะครับ สะพานพระราม 7 ก็ ปิดนะครับ ปิดใช้ไปเลย สะพานพระราม 7 นี้ก็เปิดเป็นคู่ขนานนะเมื่อวันที่ 23 กันยายนปี 2535 นะครับอันนี้เรือมาแล้วครับ ดังวิดวิดเลย เรือโดยสารนะครับ เจ้าพระยาเอ็กซ์เพรสโบ๊ท เมื่อเปิดใช้สะพานพระราม 7 นะครับ เมื่อ 23 กันยายน 2535 นี่ก็ การรถไฟก็ปิดการจราจรในส่วนที่เป็นถนนนะฮะแล้วก็ใช้วิ่งรถไฟอย่างเดียวนะครับ ดูคลื่นนะครับ ดูคลื่น ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เห็นซ่อมแซมดูแลสะพานอยู่ แต่ก็มีข่าวทรุดนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นยังไงต้องดูระยะยาวนะครับ ต่อไป เราเห็นเจ้าหน้าที่นะครับ เดินตรวจตรากันอยู่ อาจจะเป็นส่วนซ่อมสะพานหรือเปล่านะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจที่จะเกี่ยวข้องกับช่วง สะพานทรุดไหมนะฮะ วันนี้ก็จบการรายงานนะครับ จากสถานที่จริงนะครับ สะพานพระรามที่ 6 นะครับ โดย Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ ก็หวังว่าจะมีการซ่อมแซมหรือดูแลอย่างเร็วนะครับ เพราะว่าถ้า รถไฟไม่สามารถข้ามได้นี่ก็จะลำบากกันนะครับขนย้ายทางรถยนต์กัน อ่วมเลยนะครับ Take Photo วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ เราก็ชมภาพสะพานพระราม 6 ต่อไปเรื่อยๆนะฮะไม่มีอะไร ดูการทำงานนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ฟังจนจบเลย ข้างล่างก็จะเป็นเรือวิ่งผ่านนะครับ เรือลากจูงมาผ่านต้นเสานะครับไม่เห็นครับเนี่ยกำลังโผล่มานะเดี๋ยว มาแล้วเนี่ย รถไฟเรือเมลิเกตำรวจนะครับ ส่วนนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เช็คอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเช็คอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกัน ข้างล่างก็เรือวิ่งดังแป้นๆนะครับ เอาละผมก็บ่นมาเยอะแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับก็ขอให้ตรวจสอบซ่อมสะพานคอสะพานให้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็วนะครับ จะได้ไม่ลำบากในการเดินรถ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็สวัสดีนะครับชมเรือชมวัดชมวิวไป สวัสดีครับ